ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำ multi-way if ดูนะครับ โดยจะยึดจากโจทย์ตัวนี้นะครับป้อนใช้เกรด โดยใช้ค่าตามช่วงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ป้อนค่าเข้าไปเนาะเราจะตัดขั้นตอนนี้เราจะกำหนดค่าสกอร์ให้โดยตรงเลยนะครับ ลองดูซิว่าทำอย่างไรได้บ้างนะครับเผื่อบางคนฟังจากที่อธิบายแล้วอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมมีคะแนนอยู่นะครับ ชื่อว่า score นะครับ ผมอาจจะกำหนดเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ นี่คือ score แล้วเราวาง if นะครับ if ตัวแรกเนี่ยวงเล็บเปิดนี่คือเงื่อนไขใช่ไหมครับ แล้วก็ก้ามวงเล็บปีกาเปิดปิดเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับ ถ้า score นะครับ ถ้า score นะครับเท่าไหร่ครับเกรด A 80ถึง100 ใช่ไหมครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100แต่ไม่เกินนะครับ ใช้ and นะ and ในที่นี้ใช้เครื่องหมาย and ตัวนี้นะครับ เชื่อมนะครับ และก็สกอร์เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคะแนนที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยสกอร์ 90 เนี่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 ใช่ไหมครับ90 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 จริงใช่ไหมครับจริงนะครับ และนะอันนี้คือและนะครับ and เนาะสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ จะเห็นได้ว่า 90 ก็มากกว่าหรือเท่ากับ 80 จริง เพราะฉะนั้น จริง และจริง เป็นอะไรครับ เป็นจริงใช่ไหมครับ เป็นจริง ก็จะทำการ s out นะครับ หรือ print คำว่าเกรด A นะครับเกรด A นะครับ ออกมานะครับถึงนี้เลยนะครับ อันนี้กรณี if แรกนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง แต่ถ้าไม่ใช่ else นะครับelse ก็มาอีกใช่ไหมครับ else นะครับ มี if ใช่ไหมครับ else if เงื่อนไขเงื่อนไขที่ 2 ต่อมานะครับ เงื่อนไขต่อมา else if นะครับ else if ก็สกอร์นะครับน้อยกว่า หรือเท่ากับ 79 ใช่ไหมครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 79 และนะและสกอร์นั้นต้องมากกว่า หรือเท่ากับ 70 ใช่ไหมครับ สกอร์นั้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 70 นี่คือ s out ว่าเป็นเกรดเลยครับ 70 ถึง 79 เป็นเกรด B นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าผมกดเข้ามาถ้าเงื่อนไขแรกไม่เป็นจริง มันก็ else มาตรงนี้ใช่ไหมครับ ใน else นี่มี if ซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็จะทำนี้ไปเรื่อยครับ ซ้อนไปเรื่อย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ if ที่ว่านี้ก็คือ ก็นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 69 นะครับ และสกอร์นั้น ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 60 นะจะได้เกรดเลยครับคราวนี้ เริ่มไม่พิมพ์แล้วนะครับ เริ่มกรอบ <laughs> นะครับ เริ่มกรอบเกรด C นะครับใช่ไหมครับ เกรด C เกรด C เสร็จปุ๊บกรอบแล้วนะครับ เริ่มกรอบ เริ่มไม่พิมพ์วางลงไปนะครับ 59 ถึง 50 เกรดเลยครับ เกรด D D dog นะครับ โอเค เรามาถึงตรงนี้ครับ ถ้าต่ำกว่า 50 คือนอกเหนือจากขอบเขตนี้นะครับ ผมก็ใส่ else ไปเลยนะครับ else แล้วก็ใช่ไหมครับ else แล้วก็วงเล็บปีกกาเปิดปิดไม่มีเช็คอีกแล้วนะครับ s เอาเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเกรดเลยครับ เกรด E เกรด F เกรด E สมมติว่าเป็นเกรด E แล้วกันครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็จะปริ้นออกตามนี้เลยปึ๊บ รันนะครับ เกรด A นะครับ 90 67 คะแนนได้เกรดเลยครับ 67 คะแนน เกรด C ใช่ไหมครับ 67 คะแนนอยู่ในช่วงนี้เนาะ ได้เกรด C นะครับ 20 คะแนนละครับ สมมติ 20 คะแนน 30 คะแนนนะครับ 30 คะแนน ได้เกรด E อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้มีทางเลือกนะ คือทำโดยใส่ if ซ้อนๆกันไว้นะครับ เรียกว่า multi-way if หรือ nest if ก็ได้นะครับ ซ้อนกันไว้แบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถมีทางเลือกมากกว่า 2 ทางนะครับ ก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ การใส่เงื่อนไขนี้ก็ต้องสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงนะ จริงจึงจะทำเท็จจะไม่ทำใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่านิพจน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีนิพจน์เดียวนะครับ มี 2 นิพจน์ แล้วเชื่อมด้วย and นะครับ จริงและจริง จึงเป็นจริงจึงจะทำบรรทัดนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ บางคนอาจจะใส่ อย่างนี้ก็ได้เนาะน้อยกว่าหรือมากกว่า มากกว่านะครับ มากกว่า 80 ได้ไหมมากกว่า 80 ได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันคือ 81 ใช่ไหมครับ ถ้า 80 แล้วได้ A เนี่ยก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ หรือบางคนอาจจะเขียนมากกว่า 79 ก็ได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองในการเขียนนะครับ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเขียนนี้อาจจะเข้าใจง่ายหน่อยว่าช่วงคะแนนมันก็ตรงกับที่เราระบุไว้นะครับ มีคำถามครับว่าถ้าผมใส่คะแนนที่น้อยกว่า 0 มันจะมีเกรดไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ลบ10ลบ10คะแนนนะครับ เกรดจะเป็นเกรดอะไรครับเกรด E นะครับเพราะอะไรครับ เพราะตอนเกรด E นี่คืออะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือช่วงที่กำหนดทั้งหมด ผมให้เป็น E ทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าผมมีคะแนนมากกว่า 100ล่ะครับ เช่น มีคะแนน 200 300 ก็ได้นะครับ จะได้เกรดอะไรครับ ก็จะเป็นเกรด E เหมือนกันครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมบอกว่า เฮ้ย ถ้า 300 ถ้าตัวนี้มีเงื่อนไขจริงก็เกรด A มันก็ไล่ของมันไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้าย พออันตัวสุดท้ายเป็น else เนี่ยไม่ได้เช็คอะไรเลย ถ้านอกเหนือจากนั้นให้ E หมดเลย คนได้ 300 ก็ได้ E อุ้ย คงไม่ไหวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ งั้นเราใส่ if ดักไว้สักนิดนึง if แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าสกอร์นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 49แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 49ถือว่า แล้วก็ and เนาะ and และนะ สกอร์นั้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการดักไว้ว่า โอเค การที่จะได้ e นะ คุณจะต้องอยู่ในช่วง0ถึง49 เท่านั้นนะ ถ้าได้ 300 คุณจะไม่มีเกรดนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบนะ การใช้ if เนี่ยต้องระมัดระวังว่าถ้าเราวางเงื่อนไขไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะหลุดออกไปเป็นประเด็นอื่นหรือเปล่านะครับ เราก็อาจจะต้องเช็คสักนิดหนึ่งนะครับ มันมีหลายตัวเลือกก็จริง แต่บางทีเงื่อนไขที่เราวางไว้อาจจะไม่ครอบคลุมกับทุกเหตุการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ตรวจสอบด้วยนะครับ อย่างกับตัวอย่างที่แสดงให้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ